ตำซั่วหมูกรอบค่ะ กรอบแบบกรอบสนั่นสะเทือนเลยค่ะพี่น้องเบิ่งหอมแห้งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้คุณปอนเพิ่นบอกว่ามาอยู่นี่บ่ได้กินหมูกรอบฝีมือตำมี่จักเทื่อว่าซั่นว่า
ขึ้นเอาขึ้น ไหนดูสีดิ กรอบป่ะเนี่ย อ๋อ
สุดยอด
จะเสียป่ะครับ
ความกรอบกรอบระดับภัตตาคาร
ถ้าอยากฟินก็ต้องกินแบบใส่หนังเอาหนังอันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะไอ้สินไงนี่แล้วก็กรอกใส่แนวเนี่ย้
โอ
พันตอนนี้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สุคนคือเก่าครับผมมื้อนี้มาอยู่กับช่องตั้มมี่ Channel โอเคครับพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูหมูกรอบครับผมตำซั่วหมูกรอบนะครับผม
เอ อ ตำซั่ว ปอน
กรอบ
อยากกินมากก็เลยต้องทำอ่ะ
พี่น้องครับ บ่อยากจะพากเลยครับผมพี่น้อง
ขอดิ
กรอบกรอบจริงกรอบจังกรอบทะลุจอเขาว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยพูนะขอบคุณตั้มมี่หลายๆครับผมที่จัดเมนูนี้ให้คุณตั้มเพิ่น
ขอดิคิดว่ากรอบไหมอ่ะเนี่ย
พี่น้องครับ
ป๊อกป๊อกป๊อก
บ่อยากจะพาก ความกรอบกรอบระดับภัตตาคารโอ้ย
แต่เรา อันนี้เราทำมาสองชิ้นเราจะกินสองชิ้นนี้นะอันนี้ของปอนเดี๋ยว
โอเค
อันนี้เรามาให้โชว์ให้ดูเฉยๆว่าความสวยงามมันเป็นยังไง เนี่ย ชิ้นนี้ที่พี่จะกินนะครับ
โอ้ยครับพี่น้องครับอ่ะ ก่อนจะไป แซ่บๆน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะปอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบิ๊กและคุณตั้มมี่ Channel นำเนาะครับพี่น้องเนาะโอเคไปกินน้ำกันเลยเนาะ
ไป
โอเค
จัดไป
โอ้ย
อู้มันใหญ่มากเลย
นี่แหละอาหารภัตตาคารอีสานบ้านเฮาตำซั่วหมูกรอบสุด
เอาจะให้ฟังเสียงก่อนนะกรอบแค่ไหน อืม
มีความนัวนิดหนึ่งเนาะ
แบบ ขนมจีนตำเห็ดฮะตำ เส้นเราเหมือนเดิมครับขายเองกินเอง
ขนมจีนบ่ ไม่ใช่ของใครของคุณตั้มมี่ Channel สั่งได้ด้วยไส
ไม่เปิด
ในเพจนะครับ เพจตั้มมี่หิวข้าวนะครับผม
กรอบมาก
ขอกระดาษหน่อย โอ้รสชาติคือเก่า
เพิ่มแล้วคำตาสวน
พี่น้องเอ้ย ผมอยากให้พี่น้องมากินนำเลยครับ เพิ่นทอดแบบว่ามืออาชีพแม่งครับทอดยามได้ก็ได้สีแนวนี้นะโอ้
ตามที่เห็นเลย แบบ มีคนบอกให้ทำขาย ไอเวียกงานซ้ำนี่ก็ยังบ่มีเวลาแล้วครับ จะขายอะไรบ้าง ดูนี่เนื้อมันยังฉ่ำอยู่นะปอนเนาะนี่เนื้อยังฉ่ำอยู่เลย อืม อืม
บอลวะ โอ้ยอยากกิน หมูกรอบเด้ บอกแล้วนะครับ
ไม่เคยอยู่บนได้กินเนาะ
เพิ่นก็เลยว่าเอ้าอยากกินคือบ่บอกว่าซั่นเพิ่นว่า บอลก็เลยโอ้ยไผสิไปกล้าบอกเนาะว่าซั่น โอ้ยมื้อนี้ขอบคุณหลายๆว่าซั่นเพิ่นจัดให้เลยเด้อครับ สุดยอดผู้นั้นเนื้อข้างในพี่น้องฉ่ำเลยเด้อครับนุ่มหอมนำ
กรอบนอกนุ่มใน
ฝีมือ
มันต้องกินแบบนี้ตัวปลอมมันถึงอร่อยนะเอาโปะอย่างเงี้ยนะ โปะคำใหญ่คำตาสวดนะ
พี่น้องเลย ส้มตำนี้รสชาติเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน โอ้แน่นอนแฮะ มา หมูกรอบปะเนี่ย
เอามาโชว์เฉยๆนะครับอันเนี้ย ไม่ได้กะจะมากินนะเพราะว่า เขากินเบิร์ดดอกก้อนเดียวก็กินเบิร์ดนะเบิ้ง ดูความสีสวยมัน ดู และกรอบด้วย กินหมูกรอบเนาะมันต้องแบบคำใหญ่ๆนั่นนะครับ บทสุภาพจังใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆ <laughs> แต่ว่าสองคนนี้ก็กินมุ่มม่ามเถอะ
มันแบบว่า นุ่ม กรอบกับกรอบอีหลี บอกวิธีทำต้นคลิปอยู่ด้วยครับพี่น้องครับเพื่ออยากนำไปเฮ็ดไปกินไปขายได้เลยเด้อครับพี่น้อง เพิ่นบอกวิธีทำอยู่นะครับผม
เอาหมูข้าวนะแต่ถ้าทำเต็มๆเนี่ยไปดูอีกคลิปหนึ่ง
แม่น โอ
เอาไป้
ย ผักใหญ่หลาย
หนูเป็นไรใครว่า มาไม่จ้าหรอ แม่ว่าหนูหรอ
แม่ว่าเหรอลูก
หนูจ้าหรอมานี่มายืนเนี่ย
จ้าสวยจ้าสวยหรือยัง
มายืนเนี่ย กินหมูไหม กินหมูไหมคะเอาไหม อันนี้เนี่ย
อืม
เอาไหนไม่เอาเนี่ยเอาเนี่ยหน่อย นี่ ชิมดู ชิมดูค่ะ ร้อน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  ให้ แม่ผ้าอาบน้ำให้ โอเคยังคะ
โอ้คำใหญ่หลาย โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตก มันตกใส่ขาด้วยครับบ่ได้ตกใส่อันนี้ด้วยตกใส่ตักผม มันตกลงพื้น นี่ ถ้าอยากฟินก็ต้องกินแบบใส่หนังเอาหนังอันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะว่าเนาะจังเล่ม
อืมแม่นมันใหญ่โพด
แม่มันไง
อืม
ไอ้สินไงนี่แล้วก็กรอกใส่เนี่ยเนี่ย้
โอ
พันตอนนี้ ฟังแต่เสียง
กบแปะ ไปกินอะไร กบไปกินอะไร
กินตำค่ะ
อืม
ปลาปลากินตำรับ
อืม เออ
คะ
เขียนมูก่อน ได้แม่ตีหนูเหรอ แม่ตีเหรอเนี่ยแม่ไหน
ต้องเกิดแม่หน่อยอ่ะ
อืม
มันบอก
ไก่ใจแม่หน่อยเนี่ย
อ๋อ ปล่อยให้กินไปแบบวะ
มันบอกว่าแม่สิ
น้อง
อืม
แซ่บ
อืม
โอ้
บ่
อืม
กินมากต่ำ ชิมไหมสักคำ
อุ้ยแซ่บ
เอาหมูกรอบนี่เอาหมูกรอบ
อืม
กินแล้วเด้ สวัสดีจ้า มากิน
<laughs>
อืม อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ก็เฮ็ดเองเนาะก็สิแซ่บแล้วเนาะ
สุดยอด อืมทำ
ไปหาแม่ปะไปเซเว่นนะ
ไปเซเว่น
โอ้แซ่บกิน พริกหนังเอามากินก่อน
อืม เข้ากันดีเนาะ
ไอติมมาไปซื้อเอา
โอ้
อืม
ขาดใจอิ่ม ตำบักหุ่งเกลี้ยงถาด บกเกลี้ยงไอ้บงคำปล่อยกินมาอย่าง เหมือนไม่ใช่ต้มตำอ่ะ
อืมดูนะ
เหมือนเป็น
พี่น้องครับ
น้ำจิ้มยา
คุณนะ โอ้
แต่จริงๆสีมันเหลืองทองนะแต่มันมีไฟขึ้นมาให้เห็นมันเลยทำให้ มันดูขาว โอ้ แซ่บเผ็ดอิ่ม อิ่มอะ อันนี้จะเอาเก็บไว้แบบเผื่อใครอยากกินก็กินเนาะ ทำผัดกะเพราอะไรก็ได้เนาะแซ่บคะน้า
ใช่
เฮ็ดได้เบิดเอามากินก็ข้าวเหนียวก็น้ำจิ้มหวานก็แซ่บวิธีเก็บของผมนะผมจะเข้าตู้เย็นเลยช่องฟิตเลยเพราะเวลาผมอยากกินผมจะเอาออกมาอุ่นแล้วมันจะกรอบไม่ฟูกว่าเดิมอีกมันจะกรอบมากเลยกรอบแบบ
อืม
อันนี้ว่ากรอบแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติเอาไปเข้าช่องฟิตเนี่ยจะยิ่งกรอบกว่านี้อีก ไปเรา
ไปเนาะ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับความแซ่บไปเจอกันคลิปใหม่ก่อนอื่นก็ฝากขอโทษ คันผมสองคนเว้าผิดกินไม่สุภาพอะไรขอโทษนะตรงนี้เลยนะครับครับพี่น้องครับไปพ้อกันนำคลิปใหม่นะครับผม
กินไม่สุภาพ
สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ